อ่ะสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ มาเจอกันในฟุตบอลวันพฤหัสบดีนะครับ บี ที Channel แล้วก็กูรูบอลของเรานะครับ วันนี้ มีพรีเมียร์ลีกเตะกันถึง สี่ เกมนะครับเอ่อเซาเจอนิวคาสเซิลลีดเจอกับ แอสตันวิลล่านะครับ แล้วก็ วัตฟอร์ดวูฟเจอวัตฟอร์ด นอริชเจอเชลซี โอ้โหสี่คู่วันนี้ ผม อยากเน้นไปที่ทีมหนีตกชั้นแล้วนะครับ สาม คู่จาก สี่ เกมวันนี้ในฟุตบอลอังกฤษนะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้คาริมเบนเซม่ายิงแฮตทริกในครึ่งเวลาหลัง ก็เอาเรอัลมาดริดเข้ารอบต่อไปได้ตามที่ผมคาดไว้นั่นแหละเมื่อวานนี้ว่าน่าจะเป็นทางฝั่งราชันชุดขาวใส่ประสบการณ์ต้องยอมรับว่าอันเชลติเก่งมาก แม้ว่าจะโดนเอ็มบัปเป้ตอนแรกเอ็มบัปเป้ยิงเข้าไปก่อนไม่ได้ประตูด้วยนะล้ำหน้า นะครับล้ำหน้าเมนเดสเสร็จแล้วก็ยิงจนได้ ก่อนที่ครึ่งเวลาหลังจะมารัวรวดเดียวสามลูกรวดสำหรับทางฝั่งของคาริมเบนเซม่านะครับอ่ะวันนี้ไปเลยไปดูวันที่คู่ที่ผมอยากดูก่อนนะฮะเซาท์แฮมป์ตันเจอกับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับคู่นี้น่าชมมากเพราะว่าเซาเล่นเกมรุกดีฮัสเซลวูโทกำลังฟอร์มเยี่ยมเลยนะฮะไล่กดคู่แข่งมาได้หลายเกม เจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ก็ชนะมาโดยต่อเนื่องนะครับล่าสุดก็เพิ่งปราบไบรตันมา คู่นี้เป็นคู่ที่สูสี ผมเดาอย่างนี้ว่าน่าจะยิงกันเยอะ อาจจะจบที่แบบเสมอ สองสอง เซาสองนิวคาสเซิลสองแบบนี้ ไม่ หนึ่งหนึ่ง ก็ สองสอง ดูแล้วน่าจะยิงกันเยอะอาจจะจบที่ สองสอง เลยสี่ลูกนะครับ เอ่ออีกคู่หนึ่งลีดเจอกับวิลล่านะครับ เจสซี่มาร์ชคุมทีมนัดที่สองเกมแรกแพ้เลสเตอร์ไปแล้วมีการเปลี่ยนกุนซือจากมาเซโลเบลซ่ามาเป็นอดีตกุนซือของไลป์ซิกนัดแรกก็เห็นได้ชัดว่าสุขุมขึ้นเล่นเกมรับดีขึ้นหลังจากที่เบลซ่าเกป้าเกมบุกมากนะครับวันนี้ผมว่าเจอกับแอสตันวิลล่าก็มีโอกาสได้แต้มนะครับผมมองไปที่ผลเสมอเช่นเดียวกันอาจจะเสมอ ศูนย์ศูนย์ หรือว่า หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ไม่ยิงกันเยอะแน่นอนเพราะว่าเจสซี่มาจะเล่นเหนียวแน่นไว้ก่อนเอาลีดกลับมาตั้งต้นให้ได้ก่อนนะครับคู่สุดท้ายวูฟเจอวัตฟอร์ดผมว่าวัตฟอร์ดไม่รอดจะโดนวูฟไล่ถล่ม สองศูนย์ เพราะฉะนั้นสามคู่นี้โซนหนีตายนะครับ เซาท์แฮมป์ตันสองนิวคาสเซิลสอง นะครับลีดศูนย์แอสตันวิลล่าศูนย์และ วูฟสองวัตฟอร์ดศูนย์จัดไปสามคู่ปีชแนลกูรูบอล